เข้าเกียร์ ไม่ได้ เกียร์ฟรีตลอด ก็คือ ถ้าสตาร์ทรถนะครับ อ่า เกียร์ เนี่ยไปมันก็เปลี่ยนเกียร์ไปอันไหน มันก็เป็น P หมด นะครับมันฟรีหมด ที่เจอก็คือตัวนี้ครับ ต้องได้รื้อนะครับเห็นใน YouTube ไอ้เฟืองยกนี้ไป อ่า ยกขึ้นไว้เองสูง อันนี้ครับ ตัว สูงกว่าอันนี้ไม่ได้ไหม นี่ครับตัว ตัวนี้หลุด ตัวนี้ครับหลุดออกจาก ตัวล็อกตรงนี้มัน นี่พลาสติกถ้าเข้าตรงนี้มันก็จะล็อกได้ เขาบอกให้หาพลาสติกใหม่มันเปื่อย